ครับเรามาชมการติดตั้งแผ่นกันความร้อนของรถ Hyundai รุ่น Creta นะครับ Hyundaicreta เราติดตั้งแผ่นความร้อนใต้ฝากระโปรงรถเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะครับ ก็ออกมา เก็บนะ Hyundaicreta นะครับติดตั้งแล้วสวยงามเรียบร้อยนะครับลูกค้าที่ติดตามชมผลงานของบริษัทโอรานก็ได้เห็นรถแต่รถทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับผลงานติดตั้งเกือบสี่สิบปีแล้วนะครับสามสิบกว่าปีที่ติดตั้งมาเยอะแยะมากมายลูกค้าไว้วางใจสำหรับโอราน ทนน้ำทนร้อนอย่างแท้จริงใช้งานได้ยาวนานติดตั้งแล้วไม่ห้อยไม่อ้าไม่หลุดนะครับอยากได้สวยงามสวยงามเรียบร้อยอย่างนี้ใช้งานได้ยาวนานก็ ศูนย์ แปด เก้า แปด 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 เก้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับนี่ฝากผลงาน Hyundaicreta ให้ชมกันนะครับรถทุกรุ่นที่ยี่ห้อจัดโปรโมชั่นอยู่ต้องการติดตั้งเข้ามาที่สุริสารปากซอยอินทามระสามสิบแปดที่จอดรถกว้างนะครับต่างจังหวัดสามารถสั่งซื้อเองได้สั่งซื้อติดตั้งเองได้ขอบคุณที่ติดตามชมครับ